บอแมนเลดี้กา้าแต่คอยเป็นเลดี้ปาระบอแมนเลดี้กา้าแต่คอยเป็นเลดี้ปาระกลับน้ำปลาละไอติออรี่ด้วยนะคะห้าก็ได้น้ำปลาละอร่อยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาทำคัดยำขนมจีนนะคะอันนี้ก็คือปลาลาของเรานะก็ ทำจากปลาทะเลนะคะไม่ขาวเนาะมีคนมาเฟืองแล้วแต่ก็คนนั้นนะคะคือวันนั้นไป่ทานที่บ้านใช่ไหมแล้วติดใจใช่ไหมไม่กินปลาไหลคนที่ใส่ริมไม่ทานปลาไหลแล้วเอาแต่มาทำเองแล้วไม่มีปลาไหลมาด้วยค่ะเลยค่ะแล้วก็ทำแล้วต้องใส่ปลาไหลนะคะไปหน่อยแล้วก็เป็นยี่ห้อนี้ด้วยค่ะไทยสตอรี่น้ำปลาไหลปรุงรสราคุณกุ้ง